ในโลก Minecraft ปกตินั้น หากเราจะดูไปก็ดูเหมือนเดิมตามชีวิตประจำวันนั่นแหละ แต่แล้วธรรมชาติก็กลับแปรเปลี่ยนไป โลกก็กลับเพิ่มความพิศวงให้เรามากขึ้นซะงั้น สิ่งที่เราไม่คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มันก็ได้เกิดขึ้นอีกแล้ว และเมื่อเราย่างเท้าก้าวเดินถลำลึกลงไปในถ้ำใต้ดิน ก็อาจจะพบกับตัวประหลาดต่างๆนานา อย่างเช่น โกเลมแร่ตัวโบนัสของเราเลยล่ะ แล้วก็ยังมีเจ้ายักษ์ออกอ้วนพลุงพลุยตาเดียว แถมยังมีเจ้าราชากอบบินในชุดทองคำด้วย แล้วก็ที่น่าแปลกใจเนี่ย ในป่า jungle ก็ดันมีมังกรตาปนตัวแปลกๆอีกด้วย แล้วในสวนทะเลทรายล่ะ ก็ยังมีเจ้าอูฐแสนน่ารักกับเจ้างูทะเลทรายที่มีพิษร้ายแรง กับเจ้ามัมมี่ทะเลทรายจอมตะกละแถมยังมีแมงป่องมีพิษอีกต่างหากนี่แต่ที่ไม่เข้ากันเนี่ย มันก็คือเจ้าตัวตุ่นน้อยผู้น่าสงสารนะ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวตุ่นน้อยเนี่ยหลงไปอยู่กับเจ้าพวกฝูงโหดร้ายได้ยังไง และถ้าเราเหลือรอดไปได้ ก็จะมีโอกาสที่จะเจอกับบอสอัศวินเงามืดในโลก The End อีกด้วย ว่าแต่เราจะรอดกันไหม ไปเอาชีวิตรอดกันในโลกพิศวงในตอนที่1กันเถอะ ก็แบบว่าเปิดมาตอนแรกเนี่ยเราก็เหลือบตามองไปรอบๆ กวาดสายตาไปรอบๆ ในโลกอันเคว้งคว้างแล้วก็มาเจอคนเดิมๆอีกนะเนี่ย
อาจีก็ต้องเจอคนเดิมๆสิให้ไปเจอใครอ่ะ
อยากจะเจอหนุ่มใหม่ๆบ้างอ่ะ
เฮ้ยหนุ่มคนนี้เลยหล่อที่สุดในซอยแล้ว
อ๋อทั้งซอยมีบ้านอยู่หลังเดียวอีกละถ้าเราอยากจะเอาชีวิตรอดแล้วก็ เราต้องรีบกระเสือกกระสนตัดไม้กันก่อนนะ ก่อนที่มันจะค่ำมืดดึกดื่นกันนะเนาะ
ด่วนๆเลยอ้อมเดี๋ยวต้องหาอาหารด้วยนะเนี่ย
ด่วนแค่ไหนมันด่วนได้แค่เนี้ย
ด่วนจีไปสนีจ๋าเลย super high speed
ถ้ารีบทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
เออจริงๆที่จริงเราควรจะอัดตั้งแต่เมื่อวานนะ
<laughs> ตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่หรอ
แล้ววันนี้จะลงอะไรล่ะ
หลงวันหลงคืนแล้วเดี๋ยวเขาไปตอกหินก่อนพี่เคนตัดไม้มาเยอะๆเลย
รับทราบปรับแปรบ
แล้วมาวันแรกเนี่ยเราก็ใช้งานพี่เคนเลยนะ ให้เขาตัดไม้ให้เราเยอะๆ เพราะว่าเรากะว่าจะไปลงเหมือง อยากรู้ว่าในเหมืองอ่ะจะไปเจอกับตัวอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นต้องทุบหินเยอะๆก่อนนะ เอาแถวนี้ก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มืดใช่ไหมยังพอมีเวลาเตรียมตัวอยู่เนาะ
บอกว่าวันนี้เราจะไม่เจออะไรน่ากลัวน่ากลัวสยดสยองนะเนี่ย
เฮ้ยเราต้องการมาเจออะไรที่มันพิศวงสยิมกึ๋ยนะ
เฮ้ย
เราเลยเข้ามาในแมปนี้ยังไงล่ะ โอเคพี่เคนเขาทำอุปกรณ์ยังชีพให้พี่เคนเรียบร้อยแล้วนะ
ว้าวขอบคุณนะอันนี้ไม้ไปได้มาหลายต้นเลยนะเนี่ย
อ๋อไหนไหนเอามาดิ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอามาเลย มีเท่าไหร่มาให้หมด ยื่นหมูยื่นแมว อ่ะ เอาไป โอเคป่ะพี่เคน
ว้าขอบคุณนะ
ครบแล้วนะ เขาได้ไหมละเอ้ย เห็นหมู่บ้านมีแถวนี้ป่ะเนี่ย อีกไกลหรือเปล่ากว่าจะถึงหมู่บ้านน่ะ
น่าดิเราไปดูคันโน้นดีป่ะเราไม่มีป่าแม่มดด้วย
อ๋อ เดี๋ยว พี่เคนมีน้องหมู เอาน้องหมูก่อน
ว้าวทีบนสเต็ก
ได้เนื้อหมูประทังชีวิตนิดหน่อยแล้ว
เฮ้ยอ้อมดูฝั่งโน้นนี่นั่นป่าแม่มดนี่นะนี่มาทางนี้มาทางนี้เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเป็ดด้วยเหรอ มีนกเป็ดน้ำด้วยเหรอ
เฮ้ยมันมีกบดูยังไงเป็นเป็ดเนี่ยกบอยู่ตรงนี้
เฮ้ยด้านขวามือมันเป็นเป็ด
ไหนไหนไหนเฮ้ยเป็ดจริงด้วย
เฮ้ย อยากกินเป็ดย่าง MK อ่ะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น้องไม่ใช่ MK แล้วกัน
จัดเลยเบ้าจัดเลยเบ้า
สงสารน้องเดี๋ยวหยุด
เป็ดย่าง MK เลยนะเอาไปย่างนะพี่เคนเหมือนเป็ดย่าง MK เลยนะขาดน้ำจิ้มนะ
อร่อยแซ่บเลย
นี่ไงได้เนื้อเป็ดมาจริงๆด้วยล่ะเฮ้ยน้องกบอบ
นู่นฝั่งกันโน้นน่ะมีกบด้วยดูดิ
เฮ้ยทำไมกบมันตัวเล็กจังมันจะอิ่มไหมเนี่ย
ไม่น่าอิ่มนะตัวนิดเดียวเองอ่ะ
ทำไมมันกระโดดแบบนั้นน่ะเฮ้ยนี่มันกระโดดหรือมันอะไรเนี่ย
น่ารักเชียวดูดิ
<laughs> ขาน้องสั้นมากเลยอ่ะ
ต้องเอาไปทอดกระเทียมพริกไทยนะ
นี่ถ้าเราฆ่าน้องน้อง drop อะไรอ่ะ drop เนื้อกบเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันตรงนู้นมีอีกตัวนึงดูดิ
เมื่อกี้ไม่ drop อ่ะเฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นอ๋อเมื่อกี้ลูกมันเปล่า
อ๋อเมื่อกี้ลูกมันเหรอก็ว่าทำไมตัวมันเล็กจุง
ใช่มันตัวเล็กเกินไปหุยมัน drop พี่เคนเฮ้ยมัน drop ขากบเอาไปกินได้เหนียมๆเลยอ่ะ
โอ้ว้าวน่าชิม น่ากินจังเลย
อย่าเพิ่งอยากกินกบทอดกระเทียมพริกไทยเปล่าเฮ้ยไม่เอาเขาไม่เคยกินกบมาก่อนนะ
เฮ้ยนี่ไงหมู่บ้าน เฮ้ย คุณชาวบ้านหน้าตาแปลกๆอ่ะ
เฮ้ยพี่เคนชาวบ้านเขาเป็นอัศวินเหรอ
เอาเฮ้ย
เราสามารถเอาเหล็ก64อันเนี่ยมาแลกชุดเกราะกับเขาได้
เดี๋ยวก่อนขายกำไรเกินควรปะเนี่ย
มันแพงไปหรือเปล่าเนี่ยต้องไปนั่งขุดเหล็กกันนะ
ชุดเกราะมันใช้แค่ 24กว่าอันเองไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวค่อยไปหาขุดเหล็กนอกรอบเนาะมาดูชาวบ้านคนอื่นกันดีกว่าเฮ้ยคุณพ่อมดในหมู่บ้านมีพ่อมดด้วยเหรอ
ไหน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 
เขามีนักเวทไว้คุ้มครองด้วยล่ะ
เขาไม่ใช่พ่อมดอ้าวนั่นมันชุดนอน
ไม่ใช่ชุดนอนชุดนักเวทไม่ใช่หรอแต่ดูที่เขาขายอะไรมั่งอ๋อต้องเอา
เอาเหรอ นึกว่าชุดนอน
emerald มาแลก
โอ้ว้าวของดีของดี
เฮ้ยเขาขายพวกหนังสือเวทมนต์ด้วยแหละแล้วก็ชุดเกราะเวทมนต์ด้วยนะนี่คนนี้คนนี้
โอ้ยมีนักบวชด้วยเหรอ
เฮ้ยเหมือนนักบวชคนนั้นเลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่าเรา emerald มาแลกกันยาดิอ๋อเขาขายยา
อ๋อขายของแปลกๆน่าดูเลยเนาะ
คนนั้นเป็นนักปรุงยานะส่วนคนนี้ล่ะเป็นนักธนูเหรอเอออย่าเพิ่งเล็งอย่าเพิ่งเล็ง
ใจเย็นกันนะใจเย็นกัน
เฮ้ยต้องเอาหนังสัตว์มาแลกชุดเกราะของเขาเขาเป็นนักล่าอ๋อเขาเป็นนักล่าสัตว์
โอ้ว้าว อย่างนี้ต้องมาขยายพันธุ์วัวกันแล้ว
อันนี้เป็นคุณ farmer คุณชาวนานะก็ขายของตามปกติเหมือนในเกม Minecraft เลยเนาะอันนี้ปกติ
อันนี้ธรรมดาเนาะ ไปหาของกินกันดีกว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะ
ก่อนอื่นต้องเอาเตียงก่อนเลยนะต้องมีเตียงก่อนเอาโดเตียงในหมู่บ้านนี่แหละ
อุ้ยทางนู้นมีหวีดด้วย
วิพี่เคนค่ำแล้วล่ะต้องนอนแถวนี้ก่อนแล้ว
นอนเร็วอ้ำนอนเลยเดี๋ยวซอมบี้มาคุณชาวบ้านตุยกันหมดนะ
และนี่ก็เป็นคืนแรกของเราที่เราจะนอนหลับพักผ่อนกันในหมู่บ้านนี้เนาะ
ว้าว เช้าซะละ
เฮ้ยเรานอนแล้วเหรอเนี่ยนอนแล้วนอนแล้ว
ไวจุงเบย
<laughs> มโนว่านอนแล้วนะมโนว่ามันนอนแล้วเนาะนี่มีแอปเปิลด้วยขนมปังเรามีเสบียงแล้ว
ขอนอนสัก10 ชั่วโมงได้ไหม โอ้ดูสิมีหวีดตั้งหลายกองแน่
เก็บ wheat ก่อนก็ดีนะวันนี้เรากะว่าเราจะไม่ฆ่า golem นะเพราะว่าเราจะเก็บเขาไว้เนาะ
เพราะว่าวันนี้ชุดเกราะเหล็กมันจะธรรมดาไปแล้วมีอย่างอื่นที่เจ๋งกว่านะจะบอกให้
ใช่เราจะใช้ชุดเกราะอย่างอื่นมาใช้งานกันดีกว่านะ
ชุดเกราะหวีดอะ
ยังไม่มีอะดิชุดเกราะ wheat มันมีชุดเกราะแมวเหมียวไว้นะใส่แล้ว
<laughs>
creeper กลัวด้วยนะ creeper ไม่กล้าเข้าใกล้ด้วยนะ
จริงนี่ โอ้ยต้องลองนะเนี่ย
เอ้ยทำจากใยไหมไง แต่ว่าวันนี้ยังไม่เอาเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมี damage สักเท่าไหร่เนาะน่าจะไม่ค่อยคุ้มครองเราได้นะพี่เคนนี่ขนมปังยังเหลือเฟือเลยอะแบ่งกันกินนะ
โอ้ว้าวขอบคุณนะไปได้เวลาลงเหมืองกันแล้ว
จะลงเลยเหรอ
ลงแล้วด
ลงจริงิดิงั้นต้องหาทางลงก่อนลงมันตรงนี้นี่แหละแถวนี้นี่แหละเหมาะเหม่งละ
เฮ้ยดูมีเหล็กด้วย เฮ้ยถ้าทางทำนี้จะดีนะเนี่ยดูดิถ้าทางลึกเชียว
แต่อย่างน้อยต้องมีดาบเหล็กก่อนนะถึงจะอุ่นใจเนาะ
เฮ้ยนั่นไงตรงนั้นก็มีเหล็ก
เขาบอกว่าในถ้ำเนี่ยต้องระวังตัวหน่อยนะมีนักขุดเหมืองแร่อยู่ด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจอเขาหรือเปล่านะวันเนี้ย
น่าดีอยากเจอจุงเบย
เขาก็อยากเจอเผื่อเขาจะมีของให้เราเฮ้เดี๋ยว
ถ้าเจอจะไปขอลายเซ็นนะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยโกเลมแร่
เฮ้ยดูดิมันมีเรื่องหลายอย่างแน่
เขาจะดับแร่ให้เราก็ได้ถ้าเราฆ่าเขาได้นะพี่คิน
โอ้โหยังสวยอะดูดิ
แต่ได้ข่าวว่าเขาตีหนักอยู่นะเขามือหนักนะ
เฮ้ยระวังนะอ้อมมาแล้วของเราก็ยังไม่มีเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่เราก็มีอยู่นี่ไงดาบหินไง
ไหวเหรอ
ไหวดิมันเดินช้ากว่าเราอ่ะ
เฮ้ยระวังนะมาแล้วอ้อมมาแล้ว
มันช้านี่ช้าแต่ชัวร์เห็นเปล่า
แบบทุบทีน็อกเอาท์เลยนะอ้าวไปซะแล้ว
ฟันเอาฟันเอา หล่นลงไปซะละเฮ้ยดิตามตัวของมันน่ะมีแร่เกาะอยู่ด้วยแหละ
เออนายขอแลกสักก้อนในอูนายมีตั้งเยอะอะขอ diamond ที่หัวไหล่ได้ปะ
วิมัน drop ของเนี่ยแหละ drop เป็นชิ้นส่วนของโกเลมเหรอแสดงว่าเอามา craft เป็นชุดเกราะได้เหนียมๆเลยอ่ะ
อุ้ยอยากได้จุง
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ craft เป็นชุดเกราะโกเลมดีมากแต่ว่าต้องหาชิ้นส่วนของโกเลมให้ครบก่อนนะ
เฮ้ยฝั่งนู้นก็มีอีกตัวนะ
ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เอาเหล็กกันดีกว่าอยากได้ดาบเหล็กได้ฟันที่มันตายเร็วกว่านี้หน่อยอ่ะโอเคตอนนี้ก็เผาเหล็กก็เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาทำอาวุธกันเลยดีกว่าเนาะ
แถวนี้เยอะแถวนี้เยอะ ขอด้วยขอด้วย
ทำ pickaxe เหล็กกันก่อนนะแล้วก็ต่อไปจะต้องมีดาบเหล็กอันนี้แหละพร้อมบวกแล้วครับนิดหน่อยขอมีโล่นิดหน่อยก็แล้วกันนะป้องกันตัวไว้ก่อน
อันนี้ต้องใช้ของสามัญประจำบ้านกันเนาะถ้าไม่มีเดี๋ยวตีเบาอะดิ
นี่นะอย่างน้อยก็มีแล้วไปลุ้นกันพี่เคนว่าจะได้แร่หรือเปล่าวันนี้
มาเอามาสู้กันมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งสู้กันพี่เคน
เอาเหรอ ไม่ใช่เหรอ
ถนอมไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเครื่องมือแหกหมดพี่เคนเก็บไว้หน่อยก็ดีนะตามข้าพเจ้ามาตามมาเลย
เอาว่าเข้าใจผิดจุง ไปลองไปดูดี ข้างล่างมีอะไรไหมนะ
นี่เราจะไปตามหาโกเลมเหมือนเดิมโกเลมแร่เขาบอกว่าโกเลมแร่เนี่ย
เฮ้ยนั่นไงนี่นะตีลุมเลยลุมเลยนี่แน่โอ้โหดูดิตีเขาโกเลมลอยเลย
จับไปพี่เคนจับเลย เฮ้ย มัน drop แร่พี่เคน
ว้าวสุดยอดนี่ไงแมงมุมดวงตาแมงมุมก็ทำชุดเกราะได้นะ
แมงมุมก็ใช้งานได้นะ อ๋อแต่ว่าต้องใช้ดวงตาแมงมุมใช่ไหมเอาไว้ก่อนละกันตอนนี้ยังหาไม่ครบอ่ะ
ไปหากรงสปาแล้วมาล่ากันดีกว่าเฮ้ยดูดิมาอีกตัวแล้ว
อีกตัวหนึ่งก็จับดีเหรออะไรอ่ะ
ว้าหาง่ายจุงเบยดีจุงเลยเนี่ยมีเยอะแยะเลย
ถ้ามันเกิดเยอะนะในถ้ำอะเนาะในถ้ำมันก็เกิดเหลือเฟือเลยนะดูดิ
แล้วเราฟันก็ทีเขากระเด็นเลยอะดีจุง
แล้วตัวหนึ่งมันก็ drop หลายชิ้นอยู่นะมาดูตรงแถวนี้นี่แถวนี้มีเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะว้า
พี่เคน มันคือออกมะออกตาเดียวปะทำไมตัวมันเล็กจังอะ
โอ้ยคนอะไรไม่ใส่เสื้อผ้าหน้าไม่อาย
ออกตัวเล็กมากเลยอะมีออกก็ต้องมีกรอบปิ้นดิยังไม่เจอกรอบปิ้นนะ
จริงดิอุ้ยน่ากลัวจังเลยแถวนี้จะมีกอบบินด้วยเหรอ
อาจจะเจอกรอบปิ้น slayer หรือเปล่า
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่กอบบิน
เอ้ย นึกว่า Goblin Slayer
ไอ้นี่ซอมบี้น้อย
อันนี้ซอมบี้เจ้าเก่านะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้งู
เฮ้ยงูเยลลี่เหรอ
ระวังงูมีพิษมีพิษงูอะไรก็ไม่รู้มันมีพิษด้วยนะ
นึกว่างูเยลลี่ซะอีกอะสีสวยจุง
ไอ้งูเหลือมปะงูเหลือมก็ไม่ใช่เฮ้ยงูหลาม
ระวังมันรัดนะอ้อมถึงตายนะ
งูหลามก็ไม่ใช่ ไอ้มีพิษมันมีพิษไอ้พี่เคนเป็นงูมีพิษอ่ะ
อ้าวไปซะแล้ว
มันอยู่ในถ้ำด้วยเหรอเนี่ยในถ้ำก็มีงูด้วยเหรอ
อุ้ยแถวนี้อันตรายจังเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นดีทางนู้นมีอะไรไหมนะเอ๊ะอะไรเฮ้ยระวังอ้อมมาแล้ว
ไปดูกันไปดูกัน เฮ้ยมันคืออะไรพี่เคน
ราชากอบบินเหรอ
อ๋อราชากอบลิน
อ้าวไปซะแล้ว
เอ้ยไม่ drop ด้วยอ่ะ
โอ้ยมายังโหดเลยอะไม่น่าตายไวเลย
มาเดี๋ยวเอ้ยนึกว่ามันจะ drop ของให้เรา
รู้สึกว่าของนี่จะไปทำชุดเกราะได้อีกนะเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เคนเขาจะ skeleton
เฮ้ยกระดูกของ skeleton ก็ทำชุดเกราะได้
อ๋อถ้างั้นเก็บกระดูกกันก็ดีเหมือนกันนะ
ใช้อย่างละ24 อันเนาะ
เฮ้ยเจออีกแล้ว golem ล่ะเฮ้ยแถวนี้มันเยอะดีเนาะ
เฮ้ยดีจุงเอาเลยเอาเลย
เอาเยอะๆจนกว่าจะได้ชุดเกราะ golem นะอันนี้ถ้าไม่ได้ชุดเกราะ golem ไม่เลิกเฮ้ยพี่เคนมัน drop แร่มาเพิ่มให้ด้วยล่ะ
ว้าวดีจุง
โหของเต็มเร็วมากเลยอ่ะต้องกระจายทิ้งของกันนะเฮ้ยดูดิมัน drop เป็นพวกแร่เพชรทองพลอยให้เราด้วยล่ะ
ว่าชีวิตที่ดีนี่ถ้าเราทำฟาร์มมันได้แล้วคงสุดยอดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าไม่เกิดดีมันอยู่ในถ้ำต้องมาหาตามถ้ำมาดีมันไม่ได้เกิด
เนาะเสียดายจุง
spawn เหมือน golem เหล็กนะ
เอามานี่เร็วเอามานี่เร็วนี่เผาเสร็จแล้ว
นี่อยู่นี่ถึงเตาแล้วนอนก่อนดีกว่าพี่เคนค่ำแล้ว safe zone ก่อน safe zone กัน
ค่ำไวจุงเบยแค่เห็นเตียงก็ง่วงแล้ว
เอ้ยอันนั้นไม่ใช่แล้วพี่เคน
อันนั้นคนเล่นนะ
อันนั้นเป็นเจ้าชายนิทราไปแล้ว
เพราะเราไปไม่ตื่นตลอดชีวิตเลยได้ไหม
จะไปนิทราไปถึงไหนเนี่ย
อย่าลืมว่าข้าวต้มมาหยอดนะ
จะไปเฝ้าพระอินทร์ที่ไหน <laughs> แล้วต่อไปเราก็มา craft ชุดเกราะกันดีกว่าเนาะเป็นชุดเกราะ golem นะซึ่งเจ้าชุดเกราะ golem เนี่ยเราก็จะใช้เป็นพวกชิ้นส่วนที่เราฆ่า golem แร่ได้นะคะเอามา craft เป็นชุดเกราะนะคะสูตร craft เนี่ยก็เหมือนกัน craft ชุดเกราะปกติเลยเนาะซึ่งก็ต้องใช้ชิ้นส่วนเศษๆของเจ้า golem เนี่ยประมาณ20กว่าชิ้นส่วนนะคะเราก็จะได้เป็นชุดเกราะเซ็ต golem มา
ไหนลองดูสีเป็นไงอ่ะ
ลองใส่ดูดิมันมีความถึกมากกว่าเดิมนะ
อ๋อหอยถึกเลยดูหน้า
ถึกแต่ว่าเดินช้า
หน้าเอือมโลกมากเลยอ้อม
ไอ้มันเดินช้าพี่เคนถึงแม้มันจะถึกนะแต่มันเดินช้า
ไว้ดูดิอ้อมอืดเป็นเต่าเลยดูดิ
มันจะทันกินไหมเนี่ยโอ้ยถ้าว่าพี่เคนเขานึกว่ามันจะถึกแล้วแบบว่าเดินได้ปกตินะเดินช้าเหมือนโกเลมเลยีอะ
แน่จริงก็ตามมาด ดื้อดื้อตามไม่ทันหรอกนะ เต่าเรียกพี่เลย
ยังไม่ได้เดินเลยถ้าตามได้ไง มาแล้วตอนเดินนี่ไม่ใส่ดีกว่ามั้ง
ไปย้ายไปสอบไปเราครัวกันดีกว่าข้างบนจะเป็นยังไงกันบ้างกันเนี่ยเมื่อกี้เราก็มีซอมบี้เกิดเต็มเลยอะชาวบ้านเขายังรอดกันอยู่ไหมอะ
จะสู้แล้วค่อยใส่ดีกว่า เราไปเดินข้างบนกันต่อดีมาก
คุณชาวบ้านเรากลับมาแล้วอยู่ดีไหมเฮ้ยนั่นใครอะ
ไม่ต้องห่วงนะเขามีการ์ดคุ้มครองในหมู่บ้านนะเฮ้ย
อ้อมดูคนนี้ดิ
พี่เคนเขาคือใครอ่ะ
เฮ้ยคุณชาวบ้านชุดไปไหนหมดเราน่าสงสารจังเลย
อ๋อเขาเป็น แต่ว่าคล้ายๆกับชาวเล่ร่อนน่ะเขาต้องการเศษทองแล้วเขาก็จะเอาดินให้เราเป็นการแลกเปลี่ยนดินเนาะ
เฮ้ยพี่เคนอยากได้ดินพอดีเลยอ่ะ
เราช่วยเขาหน่อยมา
เอาดินไปปลูกต้นไม้กันดีกว่า
เราสงสารเขานะ
แล้วทองจากไหนอ่ะ
นี่ไงเรามีทองอยู่แล้วเราให้เศษทองเขาหน่อยละกัน
ว่าต้องขอบคุณคุณโกเลมมาเนี่ย
เดี๋ยวเผาทองกันนะเฮ้ยสงสารเขาอ่ะ
คุณชาวบ้านรอแป๊บนึงนะ
เขาไม่มีตังค์อ่ะ เราช่วยเขาหน่อยละกันนี่เราก็จะเอาทองแท่งมาแตกเป็นเศษทองเนาะแล้วก็แลกดินออกมาอ๋อเดี๋ยวนี่นายได้เศษทองไปแล้วอย่าลืมมาไปซื้อเสื้อผ้าใส่นะไปซื้อข้าวกินซะนะ
นี่คือการแลกทองเป็นดินที่แท้ทรู
เฮ้ยเราช่วยเขาพี่คินเผื่อวันครั้งหน้าเขาจะแต่งตัวดีๆมาขายของให้เราก็ได้นะ
เฮ้ยนั่นประตูนรกนี่นะดูดิมีอะไรเก็บไหมอ่ะโอ้โหอ้อมทำไมเดินช้าจุงเบย
เฮ้ยถอดดีกว่าพี่เคนเดินช้าไม่ทันใจเลย
<laughs> ไม่ไหวอะเนี่ย <laughs> พี่เคนจะแซงไม่แซงแหละอยู่แล้ว
ถ้าจะสู้อ่ะค่อยใส่ใหม่แล้วกันเนาะ
ไหนดูดิมีอะไรไหมนะ
ไอ้กองมีของดีเปล่าไหนดูดิอะโดเอ้ย <laughs> แต่ว่าชุดเกราะทองก็โออยู่นะพี่เคนเก็บที
โอ้เกลือเกลือ
ให้พี่เคนไปเลย
เอาไปทำไมให้เปลืองช่องเนี่ย
ให้พี่เคนเก็บไปเลยโอเคเราเดินหน้ากันต่อดีกว่าเนาะเรากะว่าจะไปโซนทะเลทรายกันนะคะอยู่ฝั่งคานู้นนะเนาะเอาล่ะตอนนี้ก็มาถึงโซนทะเลทรายแล้วแหละ
อาจีคุณโกเลมเดี๋ยวกัน
เอา คุณโกเลม <laughs> ทำไมทำร้ายตัวเองแบบนั้นนะล่ะทำไมอย่าเพิ่งคิดสั้นดิเอ้ยมันอูฐพี่เคน
ทำไมไม่ติดอย่างนั้นล่ะ เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ อุ้ยอูฐจริงๆด้วยมีงาด้วย
ทำไมอูฐตัวเล็กจังเลยอ่ะ
น่ารักจุง
เราสามารถเอาหวีดให้อูฐกินได้นะคะเป็นการขยายพันธุ์ก็ได้หรือให้น้องรักก็ได้เนาะแล้วขึ้นขี่น้องได้ค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะบังคับน้องได้แล้วก็จะต้องมีอานด้วยเนาะซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีอานเลยค่ะ
โอ้เสียดายนะมันก็จะได้ขี่อูฐเดินเที่ยวซะแล้วอ่ะ
เรายังหาอานไม่เจอแต่ไม่เป็นไรน้องอยู่ในโซนทะเลทรายอยู่แล้วล่ะเราหาน้องได้ทุกเมื่อใช่น้องอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
วันหลังมารับใหม่เนาะ ว้าน่ารักจุง
เดี๋ยวเราจะรอจนค่ำก่อนนะเพราะว่าเราต้องการสู้กับ monster ในทะเลทรายแห่งนี้
อุ้ยดูเด็กๆสิอุ้ยเด็กๆตัวน้อยตัวนี้น่ารักน่าดู
เดี๋ยวจะมาฟาร์มของกันตรงนี้นะเดี๋ยวแล้วยามค่ำคืนนติการก็ย่างไกลเข้ามาแล้ว
อุ้ยอ้อมทำไมเราไม่ไปนอนกันแล้วเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมีแมงป่องด้วย
สิ่งที่เราต้องการคือแมงป่อง เราต้องการชิ้นส่วนของแมงป่อง
แล้วตอนกลางวันมันไปอยู่ไหนกันนะมันมุดอยู่ใต้ดินเหรอ
ระวังแมงป่องกัดนะ
อุ้ยมาอีกตัวแล้ว
มันกัดแล้วมีพิษนะ
นี่แมงมุมนี่นะ
มันเกิดเฉพาะในเวลากลางคืนหรือว่าเกิดในถ้ำละมั้ง
โอ้ยขนลุกอ่ะ
มันมีเจ้าฮัทแล้วมันก็ยังมีเจ้ามัมมี่ด้วยนะเห็นเป้าข้างหลังอ่ะมีมัมมี่ด้วย
สเกเลตันก็มีนะ
ให้ดูมัมมี่ดิเอ้ยมัมมี่ชาวบ้านเนาะ
อ้าวเฮ้ยคุณชาวบ้านกันเป็นมัมมี่ไปแล้ว
คุณชาวบ้านก็เป็นมัมมี่ไปแล้วเอ้ย
โอ้ไม่น่าเลย
<laughs> เอ้ยนึกว่ามันจะปล่อยแมลงออกมาได้เหมือนอย่างในหนังอ่ะ
เหรียญนั้นก็หลอนเกินนะ
เฮ้ยแมงป่อง
เฮ้ยมาอีกแล้วมานี่นะนี่นะโดนโดนนี่โดนโดนโดน
จับเลยพี่เคน เฮ้ยมัน drop ชิ้นส่วนแล้วชิ้นส่วนของเจ้าแมงป่องเนี่ยเอาไป craft เป็นอาวุธได้นะคะ
เฮ้ยจับดีๆนะอ้าวเดี๋ยวติดพิษนะ
นี่เราจะได้ craft อาวุธของแมงป่องแล้วล่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ว้าวสุดยอด
มันน่าจะเป็นหางของเจ้าแมงป่องหรือเปล่าอ่ะ
ไหนไปดูนี่มีตัวอะไรแปลกไหมนะ
เฮ้ยแถวนี้ แถวนี้มีอะไรแปลกๆเปล่าก็ไม่แปลกนะแมงมุมอ่ะมันก็เจออยู่เป็นเรื่องปกติแล้วแต่ว่าเราต้องการดวงตาของมันมาเก็บสะสมไว้อะเนาะพี่เคนชุดเกราะซอมบี้ก็น่าสนใจนะเก็บเนื้อเน่าไว้ด้วยก็ได้
skeleton ด้วยอุ้ยดูดิแต่ละตัวดับทีละอันสองอันเลยนะเนี่ย
เอ้ยดู skeleton ในโซนทะเลทรายดิ
เฮ้ยไหนไหนไหนนี่มันใส่เสื้อด้วยดูดิ
<laughs> ดูดิ มันไม่มีธนู
อ้าวลืมหยิบธนูมาเหรอ
แต่ว่ามันเดินมากัดเราได้ดูดิ
อุ้ยเท่จุงเบย
เฮ้ยแต่มัน drop bone อยู่นะระวังข้างหลังเจ้าฮัท
เฮ้ยนี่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 ไง
เจ้าฮัทมันถึกแต่เจ้าตัวเนี้ยมันถึกน่าดูเลย
เดี๋ยววันนี้เจ้าฮัทจะมีประโยชน์แล้วเพราะเราจะเอาเนื้อเน่าไปทำเสื้อได้
เฮ้ยแต่ว่าเราต้องการแมงป่องเพิ่มนะอุ๊ยเขาเจอน้องตัวตุนทำไมน้องมาอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ย ตัวตุ่นจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยนั้นน้องมาอยู่ในทะเลไฟที่โหดร้ายแบบนี้ได้ยังไงอะ
เฮ้ยอย่าไปทำนั้นมันน่ารัก
ปล่อยน้องไปปล่อยน้องไปเจ้าแมงป่อง
ไอ้ตัวเนี้ยไม่น่ารัก
<laughs> มันต่อยเราอยู่แล้วเราต้องรีบกำจัดมัน
อะไรเฮ้ยอ้อมอะไรอะอะไรลอยๆอยู่อะ
เฮ้ยมงกุฎพี่เคนมงกุฎของกรอบปิ้นเหรอ
เอ้านี่ไงเมื่อกี้เราตีมันไม่ drop นี่ไงมัน drop แล้วแล้วมันเป็นอะไรตายเนี่ย
<laughs> เฮ้ยรู้ดิอาจจะตีกับตัวอื่นตายเปล่า
อาจี
เฮ้ยเขาเจอแมงป่องเพิ่มแล้วเฮ้ยจัดการในตัวนี้กันมันจะเช้าแล้วล่ะต้องรีบแล้วโอ้ยติดพิษติดพิษโหมันต่อยมันต่อยมันปองต่อยโอ้ยพี่เคนเช้าแล้วล่ะได้ของมาบ้างเปล่า
ได้มาเต็มเลยเดี๋ยวเจอกันที่เมืองนะได้บนมาอย่างเยอะเลย
เดี๋ยวไปเจอกันที่หมู่บ้านนะโอเคเขาจัดการแถวนี้กันกำลังยุ่งอยู่เลยแถวนี้เนี่ย
เยอะเกิน
โอ้มันถึกน่าดูเลยอ่ะ
มาได้เวลาครับของกันดีกว่า
ไหนดูดีได้ของอะไรบ้าง
นี่ได้หางแมงป่องมาด้วยแล้วก็นี่กระดูกด้วย
อ๋อน่าจะพอเปล่า
พอไหม
ไหนดูดิ ก็พออยู่นะ
ครบไหมครบไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็พอได้อยู่แหละ
โอ้เราอยากได้ดวงตาแมงมุมไม่เยอะจุงเบยเนาะ
ยังหาไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหากันนอกรอบอันนี้เราก็จะเอาหางของ scorpion นะคะกับ stick เนี่ยมา craft รวมกันค่ะจะได้ดาบพิษมาค่ะเวลาฟันเนี่ยก็จะติดพิษนะเนาะ
โอ้โหดาบอาบพิษแมงป่องมาเลยเหรอ
ใช่นี่ก็ใช้ได้อยู่นะ
อุ้ยน่ากลัว
แล้วก็เดี๋ยวเราจะ craft เป็นขวานเหล็กนะคะโอเคได้ขวานเหล็กมาละเก็บไว้กันเนาะ
ขวานใหญ่ซะด้วย
ขวานใหญ่ขวานยาวอะเนาะแล้วก็มันยังมีอาวุธที่แบบว่าเรายังไม่ได้ทำไม่เสร็จอยู่เนาะอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ craft เป็นเคียวดีกว่าเนาะนี่เป็นเคียวเหล็กนะคะเดี๋ยวต้องลองมาฟันดูเนาะมันจะดูดวิญญาณหรือเปล่านะ
เอาอ้อมจะไปตัดข้าวเหรอ
หรือว่าเราคิดไปเองเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นชุดเกราะซอมบี้นะลองใส่เล่นๆดูก็ได้เนาะซึ่งแบบว่าถ้าเราใส่ชุดเกราะซอมบี้แล้วเนี่ยซอมบี้มันก็จะไม่สนใจเรานะคะ
อุ้ยอย่างกับหนังเรื่อง Walking Dead นะใส่ชุดซอมบี้อ่ะอุ้ยน่ากลัว
นี่ไงเพิ่มความเนียนไงเนี่ยเอาเข้าไปบวกรวมกันแบบเนี้ย
อ้อมใส่ไปเลยนะพี่คิงไม่เอาขนลุก
ได้ชุดเซ็ตมาเลยพี่เคน <laughs> เอาไว้ให้พี่เคนใส่เนาะแล้วก็เป็นชุดเกราะกระดูกนะคะเป็นชุดเกราะ skeleton นะเนาะ
เฮ้ยอันนี้สิน่าสนใจ
ต้องใช้พวก bone มา craft นะคะเป็นชุดเกราะเนาะซึ่งอันเนี้ยถ้าเราใส่แล้วก็มันก็จะแบบมีเอฟเฟกต์นะคะก็คือมันจะกันพิษได้ค่ะเวลาโดนพิษเนี่ยเจ้าชุดเกราะกระดูกก็จะช่วยเราป้องกันได้นะคะป้องกันจากพิษได้เนาะ
จริงดิของดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันป้องกันเราจากพิษได้
เดี๋ยวลองใส่ดูนี้
ลองอันแรกเลยปะเอาไหนเดียไหนกันเดีย
พี่เคนขอกระดูก
อ๋อเอาซอมบี้ไปก่อนอะ
เอาเฮ้ย
เอาเคียวไปก่อน
โอ้คนเรา โหดร้าย
อันน่าเดี๋ยวให้ลองน่ะรอแป๊บนึงดีนี่ชุดเกราะกระดูก
อุ้ยอย่างเท่เลยมีหางด้วย
เอ้ยเดี๋ยวกันทำไมมันมีหางด้วยล่ะ
แล้วเอามาหัวใครเอามาใส่หัวจระเข้เหรอ
<laughs> โอ้ยมันทำมาจากกระดูกไม่ใช่หรอ
โอ้เท่จุงเบย
ไอ้ซอมบี้ชุดเกราะซอมบี้เป็นหน้ากาก <laughs> เป็นหน้ากากเฉย
แหม ไม้กัดซะดีๆ สวมหน้ากากมาเลยนะ
<laughs>
เจาะรูปากกับรูตาด้วยนะ
อย่างนี้แบบว่าต้องใส่ตอนกลางคืนนะพี่เคนซอมบี้จะได้ไม่รู้ว่าเป็นพี่เคนไง
พี่เคนก็ตกใจตัวเองในกระจกหัวใจวายตายนะ
<laughs> นี่พี่เคนชุดเกราะกระดูกเนี่ยมันต้องกันพิษได้แล้วก็นี่ให้พี่เคนลองฟันดูนะ
ไหนๆมาลองดี
นี่เดี๋ยวเขาฟันก่อนเป็นดอกพิษ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้
ติดพิษใช่ไหม
โอ้ติดพิษติดพิษโอ้โห
ลองฟันเขาดิ
พิษยังโหดนะ
ลองฟันเขาดิ
ไหนลองนี่นี่นะนี่แน่
ไว้ถ้าเลือดลดแต่ไม่ติดพิษ
เฮ้ยขี้โกงอ่ะหัวมาใส่บ้างเลย
ลองถอดชุดก่อนนี่มันกันพิษได้ชุดกระดูกเนี่ย
ไหนลองนี้นี่แน่นี่แน่เอาให้สุดขีดเลยทีเดียว
ง่ายๆติดพิษติดพิษเนี่ย <laughs> นี่ถ้าเราใส่ชุดเกราะกระดูกไปแล้วก็จะหายติดพิษเลยนะ
ว้าของดีจุงเบย
เป็นไงล่ะแต่ละชุดมันก็ใช้ได้อยู่นะมีทั้งเคียวแล้วก็มีทั้งขวานเหล็กไหนดูดิเดี๋ยวเคียวดิโอ้
อ๋อมี ability ด้วยเหรอ
อ๋อใช่ใช่โอ้โอ้ยกระเด็นกระเด็นลอย
เฮ้ยยังเจ๋งอะโอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้โอ้อุ้ยโดนน้ำตำ
กระบองเพชรอันนี้ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เคียวนะ
นี่ขวานขวานเอ้ยมีครูดาวด้วยเหรออาวุธเนี่ย
เฮ้ยแต่ขวานธรรมดาเคียวเจ๋งอะเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะใช้เคียวต่อดีกว่า
ยกให้เลยพี่เคน <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เอาชีวิตรอดในโลกพิศวงไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ mod แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปพักก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย